ที่เลือก PEAK เข้ามาเนี่ยครับเพราะว่าตอบโจทย์มากที่สุด สามารถทำให้เราทำงานออนไลน์ สามารถดูการใช้เงินบริหารเงินสวัสดีนะครับ ชื่อกฤษดาตั้งกิจนะครับก็เป็น co-founder ของบริษัทปันโปนะครับก็ปันโปเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราต้องการที่จะ reinvent การซื้อของของคนให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราไม่ได้มองการซื้อของเป็นแค่ตอนซื้อของอย่างเดียว แต่เรามองถึงในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของ moment สำหรับการซื้อของตรงนี้ทั้งหมด เราก็เลยมีเริ่มทำรีวิวการรวมโปรโมชั่นต่างๆ การที่เอา moment ประสบการณ์ต่างๆ ใส่เข้าไป เพราะเราก็เชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะสามารถเสริมทำให้ของเนี่ยมีคุณค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ครับแล้วก็รวมไปถึงการที่เราก็สามารถให้เขาเนี่ยสามารถซื้อของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นพวกบริการรับหิ้วหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เรามี อ๋อครับก็หลักๆเนี่ยโปรแกรมบัญชีก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากครับอย่างโปรแกรมเดิมๆที่เราใช้มาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น ไม่สามารถที่จะใช้ออนไลน์ได้สักทีเดียวแบบไม่มีแอปพลิเคชันที่มันพร้อมสำหรับการใช้ออนไลน์ หรือว่าการที่จะเอาข้อมูลตรงเนี้ยมาทำต่อในรูปแบบของ Excel หรือแบบอื่นเนี่ยก็ทำได้ยากครับแล้วก็การในเรื่องของการใช้งานระบบต่างๆเนี่ยก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราก็เลยตอนนั้นที่เราเริ่มหา PEAK ครับเราก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมันจะมีโปรแกรมอะไรที่มาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้หรือเปล่า ที่เลือก PEAK เข้ามาเนี่ยครับเพราะว่าตอบโจทย์ค่อนข้างมากที่สุดครับมันอาจจะมีบางส่วนที่ตอบโจทย์ครบมากกว่าของในเจ้าอื่นๆ ตรงนี้ครับมันก็เลยสามารถทำให้เราทำงานออนไลน์ สามารถดูการใช้เงินการบริหารเงินตรงนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หลักๆของในมุมผมเองครับเนื่องจากผมก็จะดูเป็นภาพรวมเป็นหลัก อย่างเช่นฟังก์ชันในเรื่องของตัวงบการเงินที่สามารถสรุปดูยอดขายโดยรวม dashboard ต่างๆ ที่มันทำดูได้ง่ายตรงนี้ครับแล้วก็ เวลาที่ออกไปข้างนอกตรงนี้ผมก็สามารถดูบนมือถือผ่านคอมตรงนี้ได้ทั้งหมด มันก็เป็นความสะดวกสบายในการที่จะช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็ช่วยดูภาพรวมตรงนี้ได้ตลอดเวลาครับ ก็อาจจะฝากสำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่าระบบบัญชีเป็นระบบที่สำคัญมาก เพราะว่าอันนี้ก็คือทำให้เรารู้ถึงต้นทุน รู้ถึงรายได้ทั้งหมดของบริษัท แล้ว PEAK ก็มาตอบโจทย์ในตรงนี้ที่ ในชีวิตในทุกวันนี้ที่เป็นการ work from home มีการรีโมทค่อนข้างเยอะตรงนี้ครับโปรแกรม PEAK ก็เป็นโปรแกรมที่ดีมากที่จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ระบบบัญชีของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น